ออกมา4 ปีแล้วมั้งคะ4 ปี
ยอดขายถล่มทลายไหมคุณทิพย์
ถล่มทลายเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
ถ ล่มทลายเลยใช่ไหมส่วนใหญ่ใครซื้อคะใครเป็น คนซื้อคนไทย
อืม คนไทยก็คนไทยค่ะ
อ๋อ เขาก็ชอบกัน
ค่ะ
ที่บอกว่าถล่มทลายนี่ผลิตกันไม่ไหวไม่ไหวเลย
ก็คือเราตอนนี้เราก็ผลิตรอไว้เลยค่ะ
อ๋อคือทำล่วงหน้าอืม
ผลิต ใช่ค่ะ ถ้าเดือนพฤศจิกาเนี่ยเริ่มผลิตรอแล้วบางทีแบบลูกค้าก็โทรมาสั่งเลยนะคะว่า
ค่ะ
ต้องการ100 ใบอะไรเงี้ยค่ะ200 ใบไว้แจกปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราขายเราก็แจกนามบัตรไปด้วยเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทุกครั้งที่เราขายเราใส่ถุงให้ลูกค้าแล้วก็ใส่นามบัตรลงไปด้วยเพื่อให้ลูกค้าติดตาม
อ๋อสามารถติดต่อได้อย่างนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมี บอกไว้เลยว่านี่คือกระเป๋าจากกลุ่มแม่บ้าน
ใช่ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพผลิตกระเป๋าหนังแท้
ค่ะ
ปทุมทิพย์
ค่ะ
ชื่อคุณทิพย์เลยนะคะว่าอยู่ที่ปทุมธานียังไงเป็นทั้งโอท็อปได้หลาย
ค่ะ
หลายอย่างมาก
ค่ะได้มาตรฐาน ชุมชนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะหลายอย่างมากแล้วก็มีวิธีการดูแลรักษาด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็จะบอกแบบนี้ไปแสดงว่าเขาได้ไปเขาก็จะ ถึงเทศกาลปีใหม่คุณทิพย์ครับ100 ใบ
ใช่ค่ะ บางทีเราก็ให้ลูกค้าเข้ามาเลือกไว้ที่กลุ่มเลยอย่างเงี้ยค่ะบางคนแบบต้องการแบบไหนมาเลือกได้เลยเพราะเราทำรอไว้แล้วทำไว้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แสดงว่าไม่ปล่อยให้สมาชิกว่างเลยนะ
ค่ะ
ทำรอนี่ก็คือให้เขาเกิด รายได้ขึ้นด้วย
ใช่ค่ะก็ผลิตรอไว้เลยเพราะว่าถ้าเราขายดีเงี้ยเผื่อผลิตไม่ทันเงี้ยแต่ว่าเราทำสต็อกไว้เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพราะช่วงเทศกาลเราทำไว้เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็ต้อง ซื้อหนังมาเก็บไว้เยอะๆไม่มีวันหมดนะหนังเนี่ย
ค่ะ ไม่หมดค่ะ
ไม่มีแหล่งนี้ก็มีแหล่งนั้นได้
ใช่ค่ะ
อ่ะ แหมทำกระเป๋าทำอะไรอุปกรณ์เยอะแยะแล้วไม่อยากทำอย่างอื่นบ้างเหรอคะอาชีพอื่น
ที่อื่นก็
หรือวันนี้มุ่งมั่นละ
มุ่งมั่นทำกระเป๋าเนี่ยกันค่ะ
เอากระเป๋าค่ะสมาชิกในกลุ่มฝากความหวังไว้นะ
ค่ะ อยากทำเครื่องหนัง ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละคนอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ในสมาชิก
อืม ในสมาชิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำเจกันอยากทำอะไรมีอย่างอื่นไหม
ก็อยากทำเป็นพว กแบบเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์เขาบอกว่าไงมั่ง
หนังค่ะ เขาก็อยากลองผลิตพวกเฟอร์นิเจอร์หนังแต่คราวนี้หนังเราชิ้นเล็ก มันต้องใช้หนังผืนใหญ่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์อะค่ะ
อ๋อ โอ้โหงั้นมันมาปะกัน
ใช่ค่ะแต่ก็อาจจะแต่ถ้าคิดไปแล้วก็อาจจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
ใช่
ลองนึกว่าเป็นเก้าอี้หนังนะหนึ่งตัว ปะกัน
ปะลาย
2 เดือน <laughs> ถูกไหมคะ
ค่ะ
นั่นน่ะสินี่คือสมาชิกเขาเสนอความคิดเห็นเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณทิพย์ยังไง
ก็ จากการที่ไปเห็นโซฟาอะไรเงี้ยค่ะขาดบ่อยเพราะว่าเป็นหนัง
ค่ะ
PVC อย่างเงี้ยถ้าเป็นหนังแท้ก็จะทนขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงจริง
ค่ะแล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งเงาขึ้นยิ่งใช้งานบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
มันพังง่าย ค่ะ
ถ้ามาต่อลายก็จะไม่มีใครเหมือนอะไรเงี้ยเพราะส่วนมากโซฟาทั่วไปก็จะเป็นสีเดียวสีพื้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ทั้งผืน
ค่ะ
หนังทั้งผืนแต่ของเราก็จะเก๋
ค่ะ ก็คือหลายๆลายหลายๆสีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ แล้วจะทำ
ก็ว่า
มีแนวโน้มไหมคะ
ก็ยังดูกันอยู่ค่ะเพราะว่ามันต้องใช้อุปกรณ์เครื่องจักรอะไรด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้เราก็หาความรู้ไหมหรือว่า
เราก็ต้องไปฝึกอะไรเงี้ยค่ะฝึกทำ
ค่ะ ตอนแรกมองเป็นเก้าอี้หรือเป็นโซฟาใหญ่ยังไงคะ
เป็นเก้าอี้ค่ะเป็นเบาะเก้าอี้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เบาะรองนั่งอะไรเงี้ยเราทำแล้วเราก็อยากเป็นเก้าอี้เป็นโซฟาอะไรเงี้ยค่ะขึ้นมาเรื่อย
อืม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  แหมมันมีชิ้นเดียวในโลกนะ
ๆค่ะ
ไม่มีใครเหมือนไปหาเถอะยังไงก็ไม่เหมือนใช่ไหมคะผลิตหนึ่งชิ้นเป็นลายแบบนี้ผลิตหนึ่งชิ้นก็ลายแบบนี้
ค่ะ อืม
เออคิดว่าน่าทำแล้วลูกค้าจะสนใจไหมคุณทิพย์
น่าจะนะคะน่าจะแต่เพราะมันจะเป็นอะไรค่ะเป็นสินค้าที่แปลกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน่าจะขายได้นะอืม ค่ะ
ยังไม่มีใครทำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่าราคาก็จะตาม
ตาม
มาตรฐานเลยตามคุณค่าเลยว่ามันทำนานมันยากวัสดุแพงด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าซื้อไปนั่ง10
ค่ะ ค่ะตาม วัสดุอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ปี
ค่ะ
<laughs> อยู่ได้เป็น10 ปี
อยู่ได้เป็น10 ปีค่ะ
อืมอืมโอเคความฝันมีละนี่คือกลุ่มสมาชิกมีไอเดีย อยากให้ทำ
ค่ะ
ก็เราสามารถที่จะแชร์ไอเดียกันได้ด้วย
ได้ค่ะก็คือแต่ละคนหนึ่งเดือนแล้วก็มีการประชุมอะค่ะประชุมว่าการทำงานเป็นไงบ้างมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะสามารถพูดได้สามารถออกความคิดเห็นได้ทั้งหมดค่ะ
ใช่ไหมคะ อืม อืม อื มแสดงว่าระดมความเห็นกันเขาก็จะเสนอแนะออกมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บางเรื่องก็แหมน่าสนใจอย่างที่ฟังใช่ไหมคะอ๋อนั่นน่ะสิ
ค่ะ
น่าสนใจมากๆอ่ะโอเควันนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วเจอได้ที่งาน OTOP
ค่ะ
ต่างๆที่จะเกิดขึ้นงานโอท็อปที่ธันวานี้วันไหนจำได้ไหมคะคุณทิพย์
ใช่ค่ะ ค่ะธันวานี้ ประมาณ12ธันวา
อ๋อช่วงนั้น
ถึง 26ธันวา
สามารถหาข้อมูลได้นะว่าอยู่มีจัดที่ไหนหนึ่งในนั้นมี
ค่ะ
กลุ่มชมรมแม่บ้านเรานี่แหละ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าไม่ได้ไปงานไปที่ปทุมธานีได้อยู่ตรงไหนอะคะ
ได้ค่ะ อยู่ตรงคลองเจ็ดธัญบุรีค่ะ
คลองเจ็ดธัญบุรีค่ะแล้วก็สามารถมีเบอร์โทรให้คุณผู้ชม
ค่ะ
ไว้คุณที่ฝากเบอร์โทรไว้ไหมคะค่ะ
ได้ค่ะก็คือกลุ่มของเราและกลุ่มอาชีพผลิตกระเป๋าหนังแท้ค่ะอยู่คลองเจ็ดธัญบุรีนะคะเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 081-485-5812 02-957-0007 ค่ะ
อืมนะคะไปแล้วเป็นยังไงเป็นเยี่ยมชมเป็น
ไปเยี่ยมชมก็ได้ค่ะแล้วก็ไป
มีให้ดู
มีค่ะมีก็มี
กี่ร้อยใบ
อ๋อก็มีเยอะนะคะแล้วก็มีการผลิตให้ดูอะค่ะก็คือผลิตกันตรงนั้นค่ะ
ผลิตให้ดูด้วย
สินค้าอยู่ตรงนั้นเลยก็คือเราผลิต
อ๋อ ค่ะ
บางคนที่ไปเยี่ยมชมก็คืออยากไปลองทำดูก็ไปทำได้ค่ะไปอยากรู้ว่ามันทำยากทำง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เอออันนั้นคือเป็นบ้าน ต้องอธิบายก่อนว่าเป็นบ้านให้เห็นว่าเป็นบ้านหลังนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ข้างในมีสินค้ามากมายเลยทุก
ค่ะแล้วก็จะมี พวกแม่บ้านเราทำกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทำตรงนั้นเลยค่ะ
ค่ะแสดงว่าตอนทำเรามารวมตัวกัน
รวมตัวกันทำที่นั่นค่ะ
อยู่ที่บ้านหลังนี้
ค่ะ
อ๋อ ทุกขั้นตอนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ค่ะแต่ถ้าแปะลายอย่างเงี้ยค่ะก็เอาไปแปะที่บ้านก็ได้เพราะแปะลายก็ไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเก่งๆแล้วก็ไปแปะที่บ้านได้เหมือนเอางานไปทำที่บ้านก็ได้แล้วก็ส่งกลับมาส่งชิ้นงานที่ไว้ที่กลุ่มเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม อืม อืมเคยมีถ้าจะไปซื้อก็ไปดู
ค่ะไปซื้อ
ถ้าจะไป ลองทำ เราก็จะบอกตรงนั้นเลย
ค่ะบอกนั้นเลย
เอาแล้วมีกลุ่มนักเรียนกลุ่มอะไรไปศึกษางานไหม
มีค่ะมีเยอะมากเลยก็คือเข้าไปศึกษา ไปขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตลาดอะไรเงี้ยค่ะเรื่องการผลิตอะไรเงี้ยเป็นองค์กรของกลุ่มอะไรเงี้ยจัดตั้งกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมี
อืม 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 ค่ะ อืม
พวกนักเรียนนักศึกษาเข้าไปขอข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูล
อืมให้ลองทำด้วย
ค่ะ
ให้กระเป๋าติดบ้านไปใครทำเสร็จ <laughs> งั้นใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แสดงว่า13ปีนี้รับกันทุกโรงเรียนแล้วเนี่ย
ค่ะก็เยอะอยู่ค่ะ
โดยเฉพาะโรงเรียนแถวแถวปทุมนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเขาก็ไปดูงานไหมคะ
ค่ะดูค่ะเข้ามาดูกันเยอะค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะเข้ามาช่วยกันอุดหนุนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอุดหนุนด้วยได้ศึกษาด้วย
ค่ะ
ได้ข้อมูลอีกนะคะถือกระเป๋ากลับบ้านติดไปอีกได้กระเป๋าหนังแท้ไปใช้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคมีเรื่องของฝากให้คุณผู้ชมแล้วสามารถไปดูได้อุดหนุนของไทย
ค่ะ
นะคะวันนี้เนี่ยคุณทิพย์ สินค้าทั้งหมดที่เห็นเนี่ยทำมาแล้วกี่ร้อยชิ้นจำได้ไหม13 ปีเป็นพันไหม
อืม น่าจะเกินนะคะ
น่า
ค่ะน่าจะเกิน
จะเกินด้วยนะ แสดงว่า ของผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านเราตอนนี้ทุกคนก็ใช้กันเยอะนะ
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะ
ไปไกลถึงต่างแดนแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะหวังว่าคงได้ไปบรูไน
ค่ะ
ตามฝัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะได้นะได้แน่นะได้นะ
น่าจะได้
ต้องสู้นะ
ค่ะต้องสู้
นี่คือสิ่งที่ฝันไว้
ค่ะ
ใช่ไหมคะโอเคค่ะก็มีคุณทิพย์ขาสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรให้คุณผู้ชมบ้างเอ่ยฝากเยอะๆได้เลยว่าหนึ่งเรื่องของฝากแนวคิดในการทำธุรกิจ
ค่ะ
ในการทำสินค้าของไทยแบบนี้
อืมก็ ถ้าจะคิดจะทำสินค้าอะไรขึ้นมาเราก็ต้องอดทนแล้วก็สู้ แล้วก็ต้องลองผิดลองถูกดูอะค่ะต้อง หมั่นเรียนรู้เพื่อจะได้ประสบการณ์แล้วก็การทำงานที่ดีขึ้นนะคะ
ต้องสู้
ค่ะ
อดทน
ค่ะ
ท้อไหมน่ะเคยท้อไหม
อืมก็มีบ้างแต่ก็
ทำไงคะ
พอท้อเสร็จแล้วก็มาคิดอะค่ะว่าเราต้องช่วยเหลือกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
โหมีอีก15 30ชีวิตข้างหลัง
ค่ะ
ต้องสู้ไปให้ได้
เพราะทุกคนต้องก้าวเดินไปข้างหน้าอยู่แล้วค่ะ
ทุกวันนี้ใช้หลักอะไรในการดำเนินชีวิต
ก็ คิดเสมอค่ะว่าให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็ ให้ชีวิตมีความสุข
ค่ะ
ค่ะ เพิ่มพลังให้ตัวเอง
ไม่หยุดที่จะเรียนรู้
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ที่มีความสุข
ค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเพิ่มพลังให้ตัวเองเพิ่มยังไง
ค่ะ ก็คือแบบ ไม่คิดมากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ หาความรู้ต่างๆเพิ่มเติมให้เราเรียนรู้ได้มากๆใช่ไหม
ก็คือคิดในเชิงบวก
ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะฝากข้อดีๆให้กับคุณผู้ชมแล้วนะมีฝากอะไรถึงหน่วยงานภาครัฐที่สนับสนุนไหมคะ
อืม ก็อยากให้ภาครัฐนะคะเข้ามาสนับสนุนทางกลุ่มอาชีพทั้งเรื่องเครื่องจักรแล้วก็เครื่อง มือต่างๆแล้วก็ช่วยอบรมในทุกๆด้านเหมือนที่เคยเป็นมาเงี้ยค่ะอยากให้ต่อเนื่องตลอดไปเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่
ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ดี ค่ะเพราะว่าคนก็ได้ฝึก ทักษะ
ค่ะ
ในแขนงนั้นๆด้วยใช่ไหมคะโอเคไหมคะ
ค่ะ
สู้ต่อนะเดี๋ยวไปบรูไนแล้วต้องกิ๊กกังบอกกันนะโอเคคุณทิพย์ขาต้องบอกอีกทีหนึ่งอยู่ปทุมธานีถูกไหมคะกลุ่มอาชีพผลิตกระเป๋าหนังแท้ที่ปทุมธานีคลองเจ็ด
ค่ะสู้ต่อ ค่ะ ค่ะ ของเจ็ดค่ะ
ไปไม่ถูกโทรเอานะเราขึ้นเบอร์ให้แล้วนะคะโอเคคุณทิพย์ขา
โทรเอาค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากวันนี้กระเป๋า ของไทยคนไทยทำภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจเนาะ
ฝีมือคนไทยทั้งหมดเลยค่ะ
ฝีมือคนไทย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญเนี่ยในกลุ่มสมาชิกกลุ่มแม่บ้านมีรายได้ด้วย
ค่ะ
วันนี้30กว่าชีวิตข้างหลังเนี่ย ก็ภูมิใจในตัวคุณทิพย์เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะร่วมภูมิใจกับเรานะคะ สินค้าไทยจากฝีมือคนไทยใช้ของไทยนะคะวันนี้ฝากหนึ่งผลิตภัณฑ์นี้ไว้กับคุณผู้ชมพบกันใหม่ใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้าครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ